สวัสดีนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็อยู่กันที่สถานีกลางบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สถานี รถไฟทางไกลขาออกแล้วก็ขาเข้าเพื่อนๆก็ลองมาดูแล้วก็สามารถไปหาซื้อตั๋วกันนะคะ แต่คลิปนี้บีบี้ก็จะพาเพื่อนๆไปนั่งรถไฟสายสีแดงนะคะ40 บาทตลอดทั้งวันที่เป็นโครงการของรัฐบาลเนาะก็คือทั้งวันเลยอะ40 บาท นั่นเองนะคะ ซึ่งภายในสถานีนี้ก็จะมี บีบี้มาบ่อยมากกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็จะมีพวก บริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มตรงเนี้ยทั่วไป เดี๋ยวเราไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณซื้อตั๋ว แต่เดี๋ยวเราจะ ซื้อตั๋วกันนะคะ ไปรถไฟสายสีแดง นะคะ นี่ก็ซึ่งจะเป็นเส้นทางรถไฟชานเมืองสายสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีหลายๆสถานีที่สามารถเชื่อมต่อได้อย่างตรงเนี้ยเราอยู่กันที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์บางซื่อเนี่ยก็จะเป็นสายสีน้ำเงินใต้ดินนะคะ อัตราบริการ อันนี้ก็ลองดูเอานะ เดี๋ยว บีบี้จะ สอนเนาะเผื่อแบบ อันนี้เป็นเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ ทีนี้ถ้าเราจะเลือกไปอย่างเช่นเราอยู่กรุงเทพอภิวัฒน์ใช่ไหมเราก็จะ ไปรังสิต42 บาท อันนี้ก็จะเป็นเครื่องจำหน่ายตั๋วนะ อาจจะไม่ต้องไปจ่ายตรงบริเวณเคาน์เตอร์ก็ได้ก็มาที่ machine ก็ได้ แล้วเราก็จะไปรถไฟสายสีแดง นี่นะคะ รถไฟฟ้าสายสีแดง กำลังรออยู่ ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพอภิวัฒน์แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งไปกันที่รังสิต ว่าจะใช้เวลากี่นาที ตอนนี้ บ่าย 3 โมงตรงพอดีเลย นะคะ และเดี๋ยวบีบี้จะบอกว่าใช้เวลากี่นาที เอาแบบเรียวเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟต่างๆนะ เนี่ยอย่างบางซ่อนเนี่ยสถานีเชื่อมต่อก็จะเป็นสายสีม่วงใช่ปะ แล้วก็ กรุงเทพอภิวัฒน์ก็เป็นสายสีน้ำเงินนะ แล้วทีเนี้ยเราก็มากันที่สายสีชมพูก็คือ หลักสี่นะคะ ประมาณนี้ไปดอนเมืองหลักหกแล้วเราก็ไปจบกันที่รังสิตเพราะว่าเดี๋ยวบีบี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะ อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆ อันนี้ภายในสถานี นี่นะคะ
สถานีต่อไป จตุจักร The next station is Chatuchak Station.
อันนี้ก็จะเดินไปสู่สถานีจตุจักรเนี่ยเห็นไหมบ้านเรือนอาคารแบบเยอะแยะมากเลยนะคะ เนี่ยเหมือนฝนจะตกเลยอะ แต่มันเป็นหน้าหนาวเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์เวย์ทางด่วน เนี่ยมันมีตลอดสองฝั่งเลย เนี่ย ฝั่งนี้ก็มี
Will be arriving shortly at Chatuchak Station.
ถึงจตุจักรแล้ว
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
อันนี้ก็เป็นสถานีจตุจักรก็สามารถที่จะไป เที่ยวจตุจักรกันได้นะคะ ต่อไปก็เป็นสถานีวัดเสมียนนารี เดี๋ยวถ้าบีบี้ว่างบีบี้จะไปเที่ยวพาไปเที่ยววัดเสมียนนารี
สถานีต่อไป วัดเสมียนนารี The next station is วัดเสมียนนารี
เดี๋ยว
Station.
นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสจะพาไปเที่ยววัดเสมียนนารีด้วย เขาบอกว่าวัดเสมียนนารีสวย มากๆนะคะ โหรถไฟสายสีแดงก็แรงอยู่นะ สีแดงแรงแซงโค้งมากเธอ <laughs> แรงกว่าทุกสายเลยอะ นี่ไงวัดเสมียนนารี
รถไฟกำลังจะถึงสถานี วัดเสมียนนารี
วัดเสมียนนารี
We will be
นี่ไงวัดเสมียนนารี
วัดเสมียนนารี
สวยอะวัดเสมียนนารีสวยนะ อุโบสถสวยมาก เดี๋ยวมีโอกาสพาเพื่อนๆเข้าไปเที่ยวแน่นอน อันนี้ก็จะมีโรงเรียนด้วยนะ โรงเรียนวัดเสมียนนารี อยู่เกษตรบางเขน
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
หลักสี่ อุ๊ยเห็น เดอะมอลล์งามวงวานด้วย
Doors will open on the left-hand side of the train.
ต่อไป สถานีบางเขน ก็คือ มหาวิทยาลัยเกษตรบางเขนนั่นแหละ
สถานีต่อไป บางเขน The next station is บางเขน
อุ๊ย
Station.
เพื่อนๆคะ เห็นคลองเปรมประชากรไหมคะ บ้านคลองเปรมประชากรสวยมากเลย
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
เนี่ย
บางเขน
สวยมากๆ คลองเปรมประชากร
บางเขน
อันนี้บางเขน
Station.
ข้างหน้านั้นก็จะเป็น ม.เกษตร แต่ว่าเราแพนมาฝั่งนี้เนาะ อ่ะ เนี่ย ม.เกษตรศาสตร์อยู่ตรงนี้นะคะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
เผื่อ บางคน น้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่เป็นนักศึกษาม.เกษตรก็เวลาใช้รถไฟฟ้าก็สะดวกมาก แล้วก็มีสายสีเขียว BTS ด้วยนะคะ สายสีแดงก็มีเลือกเอาเนาะ อันนี้บางเขนแล้ว ต่อไปทุ่งสองห้อง
สถานีต่อไป ทุ่งสองห้อง
โอ้
The next station is
อันนี้พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย
ทุ่งสองห้อง Station.
เฮ้ย ถ้าเราจะมาพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยเนี่ย เราก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็มาลงที่ บางเขนได้เลยนะ เออเลิศ
รถไฟกำลังจะถึงสถานี ทุ่งสองห้อง
ทุ่งสองห้องนะ คะ
Be arriving shortly at ทุ่งสองห้อง
อุ๊ย
Station.
เห็น DPU ด้วยอ่ะมหาวิทยาลัยเก่าที่เราเรียนจบ ธุรกิจบัณฑิตอ่ะ เห็น DPU อ่ะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ต่อไปสถานีอะไรอ่ะ ต่อไปสถานีอะไรหลักสี่ หลักสี่ก็เชื่อมต่อกับ สายสีชมพูค่ะ
สถานีต่อไป หลักสี่ The next station is หลักสี่ Station.
หลักสี่เป็นสถานีที่สามารถเชื่อมต่อไปสายสีชมพูได้ นะคะ แดดเริ่มอ่อนๆแล้วฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนกันแน่คือบีบี้อ่ะ พักหนึ่งนะคะพอดีงานค่อนข้างเยอะมากก็แบบ กว่าจะมาถ่ายทำคลิป อะไรอย่างเงี้ย นะคะเพื่อนๆแต่ก็ยังทำท่องเที่ยวเหมือนเดิม นะคะอย่าเพิ่งแบบเบื่อหนีหายไปไหนนะคะบรรดาแฟนคลับ พี่ๆผู้สนับสนุนหลายๆคนนะคะ กลัวจะหนีอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นโรงแรม Miracle Grand นะคะ Convention Hotel อันนี้ก็เป็นสถาบันจุฬาภรณ์นะคะสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ของ
รถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู
เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะคะ
Will be arriving shortly at
เป็นชื่อของพระองค์ท่านเลย
Station. Passengers can interchange to the MRT Pink Line at this station.
นี่ IT Square ก็อยู่นี่ เนี่ยอันนี้ก็เป็น IT Square นะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะปักหมุดมาเที่ยว IT Square ด้วยนะคะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
หลักสี่ต่อไปสถานีอะไรวะ มี10สถานีนะเนี่ย
สถานีต่อไป การเคหะ
การเคหะ
The next station is การเคหะ Station.
เฮ้ยเห็นเครื่องบินด้วยอ่ะ เดี๋ยวบีบี้ค่อยเปลี่ยนมุมนะคะ เดี๋ยวตั้งแต่จากการเคหะเดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมให้ไปดูสนามบินดอนเมือง
รถไฟกำลังจะถึงสถานี การเคหะ We will be arriving shortly at การเคหะ Station.
อันนี้ร้านเจเล้งเนี่ย ร้านเจเล้งอยู่นี่
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
เดี๋ยวจะแพนมาให้ถ่ายตรง เดี๋ยวจะให้มาเห็น
Doors will open on the left-hand side of the train.
สนามบินดอนเมือง เพื่อนๆคะบีบี้ขอเปลี่ยนมุมเปลี่ยนทิศนะคะ สถานีดอนเมือง เราจะได้เห็นสนามบินดอนเมืองกัน อันนี้ร้านเจเล้งนะ เผื่อใครแบบรู้จักเจเล้งอย่างเงี้ย ก็มาลงกันที่การเคหะ
สถานีต่อไป
นี่ไงดอนเมือง
ดอนเมือง The next station is ดอนเมือง Station.
เนี่ยสนามบินดอนเมืองนะคะ ที่จะสามารถบินไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะ เผื่อใครแบบจองแอร์เอเชียเอาไว้ การบินไทยอะไรอย่างเงี้ย
รถไฟกำลังจะถึงสถานี
อันนี้สนามบินดอนเมือง
ผู้โดยสารสามารถ
เนี่ย เราก็สามารถที่จะนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่ดอนเมืองได้เลยนะ เผื่อใครแบบใช้บริการสนามบินอย่างเงี้ย
Will be arriving shortly at Don Mueang Station. Passengers have the right to book this train to Don Mueang International Airport at this station.
นี่ไงเห็นเครื่องบินด้วย เห็นได้ไม่เยอะนะ เนี่ยเครื่องบินกำลังวิ่งอยู่ เนี่ยสนามบินดอนเมือง
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
มีคนมารอกันเยอะมากนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเขาก็จะใช้รถบริการรถไฟฟ้าเนี่ยแหละ สะดวกสบาย ต่อไปหลักหก ท่าอากาศยานดอนเมือง
สถานีต่อไป หลักหก The next station is หลักหก Station.
ให้ดูวิวสนามบินดอนเมืองดีกว่า ยังเป็นแบบ ยังมีลูกรังอยู่เลยนะตรงเนี้ย แล้วก็มีหมู่บ้านโอ้โหตกใจหมด <chuckles> My God สวนกันปึ้ง ตลาดสี่มุมเมือง
รถไฟกำลังจะถึงสถานี หลักหก We will be arriving Shortly at หลักหก Station.
หลักหกนะคะ
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ม. รังสิต อันนี้นะคะนครเทศบาลนครรังสิตโอ้ยบีบี้มารังสิต มาแถวๆเนี้ย
สถานีปลาย
เซียรังสิตนานมาก คุณพ่อบีบี้เคยพามา
รังสิต ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ฟิวเจอร์อยู่โน่นน่ะ
Station Terminal Station. Thank you for using our services.
พ่อฉันเคยพามาเที่ยวที่เซียรังสิตอะนานมาก
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
นะคะโอ้ยมาเองเป็นครั้ง
Doors will open on the left-hand side of the train.
แรก <laughs> โอเคจ้ะ ไปแล้วค่ะ นี่นะคะ ลง อันนี้หลักหกม.รังสิตก็แปลว่า ถ้าใครมาม.รังสิตก็สามารถที่จะลงสถานีนี้ได้นั่นเองนะคะ นั่นแหละ
สถานีต่อไป รังสิต The next station is
อันนี้ รังสิต ปลายทางแล้วนะคะคุณ
รังสิต
และเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราใช้เวลากี่นาที
Station.
เอาแบบเรียวๆอ่ะ real time เลยอ่ะ แต่ว่าในคลิปบีบี้อาจจะตัดบ้างเป็นบางช่วง 1 2 3 4 นะ และเดี๋ยวเราจะไปบอกกันว่า เฮ้ย ใช้เวลาไปเท่าไหร่ อันนี้สถานีปลายทางแล้วนะคะ แต่ในอนาคตหน้าเหมือนเขาจะขยายต่ออีกนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า จะขยายไหม หรือยังไง แต่ถ้าขยายต่อก็ดีค่ะ เพราะว่าคนที่อยู่ใน อย่างนี้ตอนนี้เราอยู่เขตปทุมธานีแล้ว เมื่อกี้กรุงเทพเนาะ ปทุมธานี นั่นแหละ คนปทุมก็จะได้สามารถเข้ามาในเมืองได้อย่างแบบสะดวก บางคนอาจจะอยู่ หลืบอะนะ นั่นแหละ อันนี้ปทุมธานีเหรอ เมื่อกี้เราออกจากกรุงเทพอภิวัตร บ่าย 3 โมงตรงใช่ไหม มาถึงตรงนี้ก็ ประมาณ 25 นาที อันนี้บ่าย 3:25 นาทีค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ปิดคลิปกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า พาไปเที่ยวไหนอย่าลืมติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์จ้า